เจริญพร ตอนนี้เรากลับมาพบกับรายการล่องลานธรรมรายการที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับคัมภีร์ใบลานสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงสายสนองที่ผูกกับคัมภีร์ใบลาน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึง สายสนองพี่ขออธิบายว่า ศัพท์ที่เขาใช้เรียกคัมภีร์ใบลานเนี่ยมีอยู่ประมาณสามอย่างด้วยกันนะครับก็คือเรียกใบลานผูกใบลานกลับใบลานมัดนะครับส่วนใบลานผูกเนี่ยถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยให้เหมือนกับหนังสือหนึ่งเล่มของเราในปัจจุบันเนี่ย ก็คือใบลานหนึ่งผูกเทียบเท่ากับหนังสือของเราหนึ่งบท ถ้าหนังสือของเรามีทั้งหมด ห้าบทนะครับ คัมภีร์ใบลานของเราก็จะมีห้าผูกนะครับ ดังนั้นคำที่ใช้เรียกคัมภีร์ใบลานว่าผูกผูกเนี่ยจะไม่ใช้เรียกคำว่าผูกแล้วทั้งห้าผูกเนี้ยก็จะมีสรรพนามอีกอย่างหนึ่งคือใช้เรียกคำว่ากัปนะครับ แต่ถ้าเรื่องนั้นไม่จบในหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีเล่มสองขึ้นมาอย่างเช่นปัญญาสชาดกสองอันนี้ก็จะประกอบด้วย สองกัป นะครับรวมกันเป็น หนึ่งมัดดังนั้นในหนึ่งมัดจะประกอบด้วยหลายๆกัปด้วยกันอันนี้เป็นของหนังสือทั่วไปแต่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกในประเทศไทยในหนึ่งมัดจะมีหนึ่งเล่มเท่านั้นยกตัวอย่างเช่น พระไตรปิฎกของทีฆานิกาย นะครับก็มีสามเล่มได้แก่ศีลขันธวรรคมหาวรรคและปาติกวรรค เพราะฉะนั้นหนึ่งมัดของคัมภีร์ใบลานเล่มนี้ก็จะเป็นหมวดใดบทหนึ่งก็คือสมมุติว่าเป็นหมวดของทีฆานิกายของศีลขันธวรรคก็เรียกว่าหนึ่งมัดเมื่อเราทำความรู้จักการเรียกสรรพนามของคัมภีร์ใบลานแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาเข้าในในส่วนของสายเชือกผูกคัมภีร์ใบลานหรือที่เราคุ้นหูกันดีว่า สายสนอง สายสนองเนี่ย ก็จะมีประโยชน์ในการ ร้อย ทำไม่ให้คัมภีร์ใบลานแตกผูกส่วนใหญ่คัมภีร์ใบลานเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแผ่น ตรงๆนะครับของประเทศไทยก็จะมีความยาวประมาณห้าสิบถึงหกสิบห้าไม่เกินนี้ส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณสี่เซนถึงหกเซนไม่เกินนี้ และนี้คัมภีร์ใบลานเนี่ยเขาจะมีร้อยสองรูนะครับคือด้านซ้ายและด้านขวาของคัมภีร์ใบลาน ส่วนสายสนองที่เราเห็นกันเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เพื่อที่จะเวลา พระภิกษุท่านได้เปิดอ่านเนี่ยท่านก็จะได้เปิดได้ง่ายๆนะครับถ้าอยู่ทางด้านซ้ายเวลาเปิดอ่านก็จะกระจายออกไป เพราะส่วนใหญ่พี่ว่าใครหลายๆคนก็ถนัดด้านมือด้านขวาใช่ไหมด้านซ้ายก็มาประคองคัมภีร์ใบลานด้านขวาก็จะมาเปิด ตอนนี้เรามาดูว่าวัสดุของการร้อยเข้าไปในคัมภีร์ใบลาน สมัยก่อนก็จะหาวัสดุง่ายๆนะครับของการทำเชือกคัมภีร์ใบลาน เช่นด้าย ฝ้ายแต่เชือกที่ เหมาะสมกับคัมภีร์ใบลานมากที่สุดก็คือฝ้าย เพราะปัจจุบันนี้ก็เลยจะต้องใช้ฝ้ายในคัมภีร์ใบลานเพราะว่า ลักษณะของฝ้ายจะมีความนุ่ม และมีการยืดหยุ่นนิดนึงนะครับไม่แข็งมากจนเกินไป ทำให้รูร้อยเชือกคัมภีร์ใบลานเนี่ย ไม่เกิดการฉีกขาดแล้วก็เป็นการรักษาเนื้อของคัมภีร์ใบลานไปในตัวเลย ในสมัยก่อนเนี่ยความเท่าเทียมกันก็ยังมีไม่มากครับผู้ชายก็จะเปรียบเสมือนกับช้างเท้าหน้านะครับที่จะต้องเป็นผู้นำครอบครัว การศึกษาของในสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายก็จะมีสิทธิ์มากกว่าผู้หญิงนะครับ การศึกษาสมัยก่อนเนี่ย ทุกสรรพศาสตร์เนี่ยก็จะรวมอยู่ที่วัดนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาเรียนศึกษาได้ก็คือเป็นผู้ชายนะครับ ที่อายุพอพร้อมบวชก็จะได้บวชเรียนในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เรียนรู้จักวิธีการทำคัมภีร์ใบลาน รวมทั้งการจารคัมภีร์ใบลาน นะครับเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาท้องถิ่นนั้นๆครับส่วนผู้หญิงก็จะต้องอยู่บ้านนะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการถักการทอแล้วก็การบ้านการเรือนออกไปนะครับ การที่ผู้หญิงจะได้บุญใหญ่ๆเหมือนกับผู้ชายเนี่ยก็เป็นการยากเขาเลยต้องแสวงหาการทำทานจะมีที่ไหนที่จะมากกว่าการสละอวัยวะแต่จะให้สละมือแขนก็ไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นเส้นผม ที่อยู่สูงสุดของร่างกายของผู้หญิง ก็เลยนำเส้นผมเนี่ยพอวันสำคัญไม่ว่าการจารเสร็จการออกพรรษาก็จะมีการถวายคัมภีร์ใบลาน ก็ได้สละเส้นผมที่อยู่บนที่สูงที่สุดของร่างกายเนี่ยเอามาถักทอรวมกันกับฝ้ายเพื่อที่เป็นสายสนองผูกคัมภีร์ใบลานทางนี้สมัยก่อนเขาก็มีความเชื่อกันว่า อานิสงส์ของการถวายเส้นผมในการถักทอร้อยเป็นสายสนองกับคัมภีร์ใบลานเนี่ยหนึ่งก็เพื่อให้เกิดเป็นเพศชาย สองเพื่อให้บวชในพระพุทธศาสนา และสามเนี่ยถ้าฝ่ายใดที่ยัง ยังอยากที่จะเป็นผู้หญิงอยู่เมื่อสะสมจนบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยก็จะได้ถึงเป็นถึงพระมารดาของพระพุทธเจ้าอันนี้เราได้รู้อานิสงส์แล้วก็คัมภีร์ใบลานแล้วต่อไป เราก็จะมาดูวิธีการร้อยสายสนองเข้าไปในคัมภีร์ใบลานว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือคัมภีร์ใบลานหนึ่งผูกนะครับที่ประกอบไปด้วยยี่สิบสี่แผ่นลานหรือจะจะนับหน้าก็คือสี่สิบแปดหน้าลานโดยมาตรฐานนะครับในการร้อยสายสนองหนึ่งคือเราต้องมีสายสนองที่ทำจากฝ้าย นะครับ สองก็คือเราต้องมี เหล็กนะครับที่เอาไว้ดึง สายสนอง การร้อยเชือกสายสนองคัมภีร์ใบลานแล้วก็ก่อนอื่นเราก็ต้องทำให้ใบลานเนี่ยอยู่ในใบที่เท่ากันรูที่เท่ากันนะครับโดยการมองลอดเห็นแสงสว่างนะครับถ้าเห็นแสงสว่างได้แสดงว่าใบลานตรงกันครบทุกมัดนะครับจับให้มั่นนะครับจับให้แน่นแล้วก็เอาเหล็กเนี่ย เสียบลงไปให้ทะลุรูเลยนะครับให้เหล็กพ้นรูออกมาในข้อควรระวังเราต้องดูว่า รูเนี่ย ถ้าเป็นรูเล็กเนี่ยเราก็ต้องใช้เหล็กที่เล็กกว่านี้ จากนั้นเราก็ใช้เชือกสายสนองเราเนี่ย เนี่ยเป็นปมนี้ปมธรรมดาแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็มันจะมีตัวตะขออยู่นะครับก็จับให้แน่น จับให้แน่น เราก็ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป ให้ใบลานโผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ อาจจะ ยากนิดนึงนะครับแต่ก็เส้นฝ้ายเราก็เท่ากันกับใบลานพอดี ต้องดูนะครับถ้าเป็นใบลานรูเล็กก็ต้องใช้ เส้นเชือกเล็กนะครับถ้าอันนี้ก็รูปานกลางปานกลางก็ใช้พอดีพอดี ดึงเข้ามา พอดึงได้แล้ว เราก็ร้อย เข้าไปในห่วงที่เราทำไว้ตรงนี้จะมีห่วงอยู่นะครับ ร้อยเข้าไป พอร้อยเสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเปิดอ่านนะครับในการเปิดอ่านเนี่ยเราก็ต้อง คลายปมตรงนี้ก่อนนะครับให้พอดีพอดี กับหน้าใบลานนะครับให้หลวมๆนะครับเป็นคลายเป็นปมว่างๆก่อนให้ให้กว้างพอควรนะครับไม่ไม่แน่นจนเกินไปถ้าแน่นเกินไปเนี่ยเวลาเราเปิดอ่านเนี่ยก็จะยากนะครับ พอเราคลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกของคัมภีร์ใบลานเวลาเราเปิดมาเราก็เจอหน้ารองนะครับเปิดไปเรื่อยจนกว่าจะถึงหน้าของคัมภีร์ใบลาน อันนี้ก็คือเราคลายปมเรียบร้อยแล้วการเปิดของเราก็จะง่ายขึ้น เราก็อ่านไปทีละหน้า อันนี้ก็จะอ่านไปทีละหน้า เปิดมาครับโดยมีมือรองไว้ด้านหลัง แล้วก็อ่านไปครับอ่านไปทีละหน้าอ่านไปจนจบ ทีละบรรทัดนะครับการอ่านคัมภีร์ใบลานก็จะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับอ่านไปเรื่อยๆจากนี้ไปนะครับ อ่านจนจบบรรทัดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ครับ โดยการจารเขาก็จะเว้นวรรคของรูร้อยเชือกไว้นะครับถ้าเป็นใบลานห้านะครับในบรรทัดที่ สอง สาม สี่นี่ก็จะเว้นช่วงไว้เพื่อไม่ให้ คัมภีร์ใบลานไปโดนรูร้อยเชือกนะครับ พออ่านเสร็จแล้วเราก็เก็บ เหมือนเดิมครับก็ต้องเก็บต้องดึงเชือกให้แน่น พอแน่นแล้วเราก็นำไปเข้ากับมัด ของของคัมภีร์ใบลาน การจะเข้ามัดได้นะครับเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าเชือกทุกเส้นเนี่ยจะไม่หล่นร่วงไปในระหว่างผูกนะครับถ้าหล่นร่วงลงไปเนี่ยในระหว่างผูกก็จะทำให้ เวลาเราเข้ามัดแล้วมัดเชือกแล้วเนี่ยจะทำให้คัมภีร์ใบลานเสียหายได้ง่ายนะครับ ต้องเช็คให้ดี ครับอย่างนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย นี่คือคัมภีร์ใบลานที่มีการร้อยสายสนองเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างสวยงามจากคัมภีร์ใบลานที่กระจัดกระจายออกไปถ้าไม่มีสายสนองก็ จะกระจัดกระจายแล้วก็หายไป สายสนองเนี่ยแม้เป็นเพียงเส้นด้ายเล็กๆแต่ก็เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาของผู้ที่สร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนกับด้ายที่เราใช้ร้อยดอกไม้ที่กระจัดกระจายหลากสีหลากสันให้เป็นพวงมาลัยที่เราได้ถวายพระรัตนตรัย ฉันใด สายสนองก็ทำหน้าที่ร้อยเรียงใบลานให้เป็นผูกเป็นมัดเพื่อดำรงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คงอยู่ต่อไปฉันนั้น ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาฟัง ความสำคัญของสายสนอง ก็ขออำนวยชัยให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้เกิดในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา คิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จสำเร็จผลได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ ก็ขอเจริญพร